โอ้เสื้อไม่ ping ดีเลยครับพี่น้อง คือกูก็เล่นเกมนี้ไม่เป็นแล้วนะ เพราะงั้นกูอาจจะกากลงแบบสุดๆ ก็ได้นะไอ้เหี้ยเจออิตาโดริด้วยเนี่ยไม่เป็นไรกู skin สุดขาวมาแล้วไอ้ควายมึงดูขากูด้วย โคตรขาวไอ้เหี้ย น่าจะพอ น่าจะพอลืมว่าถ้าเล่นตัวนี้มันต้องนี่อ่ะเอา skin ก่อน ได้ท่าเหี้ยอะไรเนี่ย เอ้ยแล้ว skill กูอ๋ออ๋อโอเคโอเค โอ้โห Black Flash ใช้ไม่ติดสุดยอดมากแป๊บนึงเพื่อนรอ skill 2โอเคได้ปืนของคิซารุนะครับแต่มัน bug อะปืนมันกาก เตะมาทำไมเนี่ย อ๋อเฮีย combo ไม่เป็นเหรอ โอ้โห hitbox เกมโอเคเฮีย แล้วทำไมกูถึงโดนต่อยเนี่ยสัตว์ไอ้เฮียมันเล่นยังไงวะ ABA เนี่ยทำไมกู skill ไม่ได้วะ ไม่นึงผมจำวิธีเล่นได้หมดแล้ว โอเค โอเคฟิเซอร์ เป็นดาวของฟิเซอร์ ต้องการเฮียอะไรเดี๋ยวเพื่อน ไอ้เฮีย กดอยู่นั่นแหละ skill เนี่ย แป๊บนึงเพื่อนกูเอา skill ก่อน อะไรเนี่ย อ๋อปืนใช่ปะใช่ปืน ปืนพ่อมึงเลย แล้วมันไม่ตบวะ เกสึกะ มันต่อ combo ได้ด้วยเหรอเกสึกะ เอ้ยกูเอาการ์ดเบรกมาเหรอกูเอา skill ต่อ combo ได้มานะเฮ้ย โอ้โหโดนกูด้วยเฮีย สวย สวยไม่ยอมหมูใช่ไหมน้อง รอบนี้กูการ์ดเบรกห้าเฮียเลยเนี่ยโจเซฟ โอ้แล้วดูมึงดู skill ไอ้เฮีย เฮ้ยไม่โดนโอ้โหแล้วกูตายคว โอ้ยอย่าตบนะ แม่งไม่ตบจริงอ่ะไอ้ท่าอะไรของมึงเนี่ยของไอ้เกมันท่าเฮียอะไรวะ เอ้าใช้แล้วหายเลยด้วย สุดโหดไปเลย skill โอ้ยตายเลยวะเนี่ยกูแล้วแม่งมีเตะกูตายเลยเนี่ยไม่มี เล่นเฮียอะไรมึงเนี่ย มันมีเตะปะเนี่ยกูมองไม่เห็น อ๋อมันเปิดโหมดทำเฮียอะไรวะ ไอ้โคนท่าเฮียอะไรโคนนะ โคนอยู่ไหนอะโคนกูอยู่ไหนอะ เฮียโรบูทมันก็เน่าชิบหายเลยเล่นมาเจอแต่เซิร์ฟ ping เนี่ยไอสัตว์กูเริ่มขี้เกียจเล่นแล้วเนี่ยเฮีย ท่าอะไรอ่ะ เฮ้ยท่าดีเนี่ยต่อ combo ได้นะครับ skill ดีอย่างนี้ก็ยิ้มหวานเลยดิ one shot combo ไปเลยดิ เออเป็นไง โอเคสวยไม่สวยแล้วไอ้เหี้ยมึงอะไรของมึงเนี่ย What the fuck อ๋อ โอเคฝันดีครับน้อง ยังดีอยู่นะที่กูยังพอจำ combo เหี้ยคุโรโร่ได้ไอ้สัตว์ เจ็ดแม่คนนี้เขาเล่นไม่เป็นนี่หว่าเอาไอ้เหี้ย ตายปะวะ น่าจะตายนะครับ โอเคไม่น่าตายไม่มี skill ปิด ไม่เป็นไรกูเสก skill มาบัดเดี๋ยวนี้ไอ้ควาย มันจะมาขัดกูทำไมเนี่ยเออเหี้ยคนนี้เขาเล่นไม่เป็นอ่ะชนะเลยอ่ะ ผมขอเอา skill โหดๆด้วยจาก one shot combo มันเนี่ยเหี้ยเกมเหี้ยนี่มันจุดเด่นคือใครโดน M1 ตาย แป๊บนึงเพื่อนขอ skill อะไรเนี่ยเฮ้ย โอ้แม่ง skill ดีอยู่ มาแล้วครับ one shot combo นี่สินะเสน่ห์ของ ABA เปิดโหมดสุดโหดกูมาแล้วไอ้น้อง ดัด M1 ต่อยไม่โดนได้ยังไงวะเหี้ยเกม โอ้โหแม่งนำมาขัด combo กูอีก เฮ้ยมึงยอมเหรอเพื่อนมึงจะพลิกยังไงเนี่ย โอ้โห สวย โดนป่าวะ เอาโดนอยู่นี่หว่า แปะหน้าแปะไม่โดนเย็ดแม่ Sun and Moon มึงแพ้ละ ไอ้เหี้ยทำไมมันเจอแต่เซิร์ฟ ping วะไอ้เหี้ยเซิร์ฟเหี้ยนี่ ping spike ด้วยนะเนี่ยดูจากทรงคือผมไปนั่งเช็คเสียงตัวเองมาในคลิปผมก็สงสัยแล้วทำไมเสียงผมมันดังอย่างว่าทั้งที่ผมปรับเสียงไว้แค่90เองนะครับแถมไม่ได้เปิดอันนี้ด้วยนะฮะเนี่ยไม่ได้เปิดอันนี้นะครับฮัลโหลฮัลโหลแม่งแล้วเจอแต่อิดาระด้วยนะไอ้เหี้ย เน้นสแปมเลยดีกว่าผม แม่งท่าโหดต้องรอมันปล่อยนกก่อนอะ โอ้โหแล้วมันรู้ว่ากูจะบล็อกก็เลยวิ่งเข้ามา M1 แล้วก็เลิก M1 เพื่อที่จะ combo
The fuck?
มึงจะโหดไปไหนเนี่ย What the fuck ทำไมอูซบมันแรงยังวะ เฮ้ยปกติ skill มันแรงขนาดนี้เลยเหรอ ช่างแม่งเหอะ โอเค ฝันดีครับน้อง เขาโคตร ping เลยเนี่ย ping กว่ากูอีกไอ้สัส ไออ๋อโอเค GG โอ้โหเจอมัส มันชื่อนี้วะ ได้ท่าคอน มึงจะอันนี้ทำไมเนี่ยเพื่อนกาแตกแม่งไม่ดันเลยเว้ย โอ้โหมันต่อยไม่โดนอะ What the fuck ทำไม stun M1 เกมนี้มันน้อยยังวะแม่งกลับมาเล่นแล้วกูไม่ชินเลยสัตว์ มึงต่อยกูโดนได้ยังไงวะตะกี้ โอ้โห โอ้กูตายกาแตกสุดยอด โอ้โหทำไม stun M1 มันน้อยอย่างวะเฮ้ย มันน้อยแบบน้อยชิบหายเลยอะ What the fuck ถ้ามี iframe หรอ โอ้ไอ้เหี้ย แม่งกว่าจะได้ combo ทำไมมันกระตุกอย่างเนี้ยเฮ้ย มึงคนบ้านไหนเนี่ยโอ้โหไอ้เหี้ยอินดอร์ฟิตไป อ๋อกูได้ท่าอะไรเนี่ย โอเคของคีรัวนะครับ skill ดีอยู่ สุดยอดมาก skill ไม่มี iframe นี่หว่ากูแค่คิดไปเอง combo แต่
Oh my God, bro. Oh, hell no, man. What the fuck?
อีกูเกลียด ABA อ่ะกูไม่อยากเล่นแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย มาแล้วมัจจุราชปิดชีพมึงไอ้ควายคือ ABA stun มันน้อยอย่างนี้ตั้งแต่ไหนแต่ไรหรือเปล่าวะ รู้สึกไม่คุ้นชิน เชี่ยต่อยไม่โดนโอเคมันกัดเบรกไปแล้วทำไมกูถึงต่อยไม่โดนเมื่อกี้ มันยังไงเฮียร่างกายอยู่ตรงนี้แต่จิตใจมันอยู่ตรงนึงหรือไงไอสัตว์กูถามจริงเหรอเฮีย โอ้โหแม่งไม่โดน แม่งโดนเต็มๆเลยสัตว์ โอเคไม่ใช่ปืนนะครับ มันเป็นท่าการแตกของเอสอะ โอ้โหยัดแม่นึกว่างัดโดนแล้ว อ๋อสวย สวย อินดอร์ฟิตปลากูหายเลย Two Power ของไอเหรอ ไอเซน สวย สวยจีจีครับโอเคคีย์บอร์ด โอ้แม่ง M1 ไม่โดน โอ้ตาย สวย สวย ทำโอเคแม่งไม่ตายอยู่ดีอะไรสัตว์เอ้าตายด้วยเฮีย M1 แรงยังวะ
Tom Holland. Man, what the fuck? Man, I don't want to talk yo.
อันนี้ด่านใหม่เหรอไม่เคยเห็นนี่แต่ว่าเซิร์ฟ ping แล้วนะครับเพราะงั้นผมขี้เกียจเล่นแล้วผมเล่นแมตช์นี้มาสุดท้ายเลยแล้วกัน ผมขอเปลี่ยนตัวบ้างดีกว่าวะเล่นแต่คูโรโร่มันน่าเบื่อนะครับเอาแบบตัวจบเร็วๆไปเลยแล้วกันเฮียโจนาธานแม่งเล่นมาเจอแต่เซิร์ฟ ping กูละหำเหี่ยวเลยเฮีย ซาวูดฮามอนเจอกับแลนเซอร์คุงกดมั่วตายเองวะเนี่ยตำนานตัวอวย โอ้ยเขาไม่กด skill มั่วนะ What the fuck ทำไมยังโดนกูอยู่วะ อุ้ยแม่งM1 เทด สุดโหดไปเลยว่ะน้องฝันดีครับเพื่อน โอ้ได้ไม่ติดเลยเนี่ย What the fuck แล้วแม่งยังเข้าหลังกูได้ด้วยนะเหี้ยกี้ โอ้ ตอมโบได้ปะเนี่ยโอเคแม่งบัฟมา อันนี้มันไม่ทูก็จริงนะแต่ว่ากูทำอะไรสวนไม่ได้เลยเหี้ย แต่กูไม่ตายอ่ะ ถ้าปล่อยกูไว้อย่างนี้โอเค ฝันดีอีกรอบครับน้อง What the fuck ไอ้สัส ไอ้เหี้ยมึงให้กูต้องสวนไอ้เหี้ย damage กูมัน แรงกว่ามึงเยอะมากเลยนะ โอเคมันกาดแตกอยู่ๆก็อยากตาย สุดยอดไปเลย โอ้ ไอ้เหี้ยกูสแปมแล้ว โอ้โหไม่โดน คือทำไม มันถึงโดดลงไปแล้วไม่โดนไหนเหี้ย โอ้จะตายเองไม่เอาไม่เอา โอเคกูตาย โอ้เหี้ยแม่ง มันยังน่าจะยังสวนได้อยู่มั้ง ไม่โดน What the fuck โอ้ยโอ้ยโดนด้วยเหี้ยสุดโหด อ้าว กูว่ารอบนี้ตายจริงกูว่ารอบนี้ตายจริง คอมโบสุดโหด มันต้องอย่างนี้ สวัสดีครับน้อง หมดเลยดีวะเนี่ยเหี้ย โอ้โอ้โอ้ อ้าวฝันดีครับน้อง คอมโบสุดโหด โอเคเจอกันคลิปหน้าแล้วกันขี้เกียจเล่นแล้วไอ้เกมแม่ง